ช่องเล่าประวัตินะครับ ขออนุญาตกล่าวถึงประวัตินายพลมินอองไลน์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้คุมอำนาจรัฐประหารเมียนมาหรือประเทศพม่านะครับ ที่เข้ายึดอำนาจ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายพล มินอองไลน์ เกิดที่เมืองทวาย เมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันอายุ หกสิบสี่ ปี ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสืบทอดอำนาจต่อจากนายพลอาวุโสตานช่วย มินอองไลน์ จบการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ย่างกุ้ง จากนั้นศึกษาต่อที่ Defense Service Academy วิทยาลัยกลาโหม เข้ารับราชการในกองทัพบกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มินอองไลน์ เคยเป็นผู้บัญชาการกองทัพในรัฐมอญ และพื้นที่สามเหลี่ยมในภาคตะวันออกของรัฐฉาน เคยเป็นผู้แทนกองทัพ ทำหน้าที่เจรจากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ และกองกำลังชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์โกกั้ง จุดเริ่มต้นที่ทำให้มินอองไลน์มีบทบาทสำคัญและเป็นที่จับตาคือเป็นผู้นำกองทัพทหารเข้าปราบปรามกองกำลังชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์โกกั้ง และเขามีจุดยืนชัดเจนว่ากองทัพจำเป็นต้องมีบทบาททางการเมือง หลายคนได้ยินชื่อของนายพลมินอองไลน์ในฐานะบุตรชายบุญธรรมของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ซึ่งเมื่อครั้งพลเอกเปรมถึงแก่อสัญกรรม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกมินอองไลน์ได้เดินทางมาเคารพศพพลเอกเปรมที่พระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรประเทศไทย สาเหตุที่พลเอกมินอองไลน์ขอเป็นบุตรชายบุญธรรมของพลเอกเปรมเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ระบุว่าก่อนหน้านั้นพลเอกมินอองไลน์เคยเห็นพลเอกเปรมแต่ในข่าว กระทั่งได้มาพบตัวจริงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้รู้สึกเหมือนคุณพ่อที่ลาจากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จึงขอเป็นบุตรบุญธรรม หลังจากนั้น พลเอกมินอองไลน์ได้มาหาพลเอกเปรมที่บ้านสีเสาเทเวศทุกปี โดยประทับใจคำสอนและคำพูดต่างๆของพลเอกเปรมเกี่ยวกับเรื่องการเมืองประชาธิปไตยของแต่ละประเทศ แตกต่างกันไปเหมาะสมกับประเทศนั้นๆ และเรื่องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิดของตัวเอง เพราะไม่เช่นนั้นถือว่าทรยศชาติ